สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาหว่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อาหว่องจะพามาชมนะครับ พระผงของขวัญจตุคามรามเทพรุ่นโคตรเศรษฐี นะครับ องค์นี้เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่เป็น ออกสีดำ นะครับ นี่ครับ องค์พ่อจะเป็นสีดำๆนะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ดำๆแดงๆด้านหลังจะเป็น นี่ครับสี แดงๆมีเม็ดว่าน ขึ้นนะครับเป็นเนื้อลายตุ๊กแก หรือลายพลายนะครับ ครับผมสวยงาม หายากครับ